สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการแกะรอยหยักสมอง รายการที่จะช่วยคุณจุดประกายไอเดียธุรกิจ คุณแพทครับ ถ้าเราพูดถึงการทำตลาดผ่านโซเชียลมีเดียนึกถึงสินค้าอะไรบ้าง
โอ้โหเดี๋ยวนี้ทุกสินค้าเลยนะคุณอ๋อง
แต่คุณแพทเชื่อไหมว่าถ้าเกิดทำร้านก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
กับโซเชียลมีเดียเอามันมาด้วยกันได้ยังไงนะครับ
มันเข้ากันได้เหรอ อ่ะ
วันนี้มาพูดกับคุณไอซ์นะครับผู้ต้องบอกว่าเป็นคนที่ปลุกปั้นเลยร้านก๋วยเตี๋ยวตอนแรกชื่อ Jek Meng นะครับเป็นยังไงวันนี้พูดคุยกันสวัสดีครับคุณไอซ์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำร้านก๋วยเตี๋ยว
ครับ
กับโซเชียลมีเดียดูการลวกก๋วยเตี๋ยวกับอินเทอร์เน็ตไม่น่าจะเกี่ยวกันได้
ดูไม่เกี่ยวกัน
ครับ
เป็นมายังไงครับ
ก็คือตอนแรกพื้นฐานเดิมธุรกิจของที่บ้านผมก็จะเป็นโรงงานน้ำครับผลไม้สดครับ แล้วพอดีตอนนั้นผมเรียนจบมา ก็กลับมาช่วยงานที่โรงงานแล้วก็ช่วยงานได้ประมาณปีครึ่งครับ แล้วทางคุณแม่เนี่ยก็เริ่มแบบโดนแย่งงานหมดครับผมก็เลยคุณแม่เบื่อแล้วพอดีเพื่อนแม่เนี่ยก็เป็นเจ้าของร้านครับก๋วยเตี๋ยว อยู่แล้วพอดีเพื่อนแม่จะเลิกทำก็เลยว่าเนี่ยอยากทำไหมเขาแบบจะยกให้อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งคุณแม่เนี่ยเป็นคนที่ชอบทำอาหารอยู่แล้วครับก็เลยคุณแม่อยากทำก็เลยแต่ว่าคือเราอะครับไปทำโรงงานอยู่แล้วแต่ว่าอยู่ๆเนี่ยคือเรามาทำร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยซึ่งถ้าที่เพชรบุรีเนี่ยมันจะขายถ้าคำว่าขายดีอะครับ สามพัน ต่อวันถึง สี่พันห้าพัน
โอ้
ครับครับ
ต่อวันเพราะตัวคนเนี่ยมันจะมีอยู่จำกัดข้างในพื้นที่ใช่ไหมครับ แต่ว่าตอนแรกผมว่าไม่ค่อยเห็นด้วยครับแต่ว่าทางคุณแม่เขาก็จะทำอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยเนี่ยผมเลยว่าอ่ะโอเคได้แม่แต่ว่าตรงนี้เดี๋ยวขอนะอย่างหนึ่งก็คือเดี๋ยวเราขอวางคอน คอนเซปต์ร้านใหม่ให้แล้วเรามาวางแบรนด์แล้วเรามาวางพวกตลาดมาวางพวกกลุ่มลูกค้าใหม่ให้เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยถ้าคุณแม่ทำไปสักหกเดือนถ้ามันขายได้ประมาณเนี้ยครับคือมันเนี่ยก็เริ่ม
จะไม่น่ารอด
คือมันก็จะน่าเบื่อใช่ไหมครับก็คือมันก็แบบอยู่อย่างนี้ทุกวันความแบบตื่นเต้นมันก็ไม่ค่อยมีมันก็แบบนั่งรอลูกค้าแต่ว่าตรงนี้เราก็พยายามจะเอาการตลาดเอาเข้าไปใส่เอาแบรนด์ครับเข้าไปใส่
ครับ ครับครับ
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยพอดีที่เพชรบุรีเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นทางผ่านที่ไปชะอำหัวหินอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
ประจวบกับ เอ่อถ้าเรามาขายคนท้องที่เนี่ยคือยอดขายมันอยู่เท่านี้ดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะไปใช้สื่อพวกยุคเก่าอย่างเช่นหนังสือพิมพ์ทีวีวิทยุอะไรพวกนี้ครับซึ่งทุกอย่างมันต้องใช้เงินแต่ก๋วยเตี๋ยวถ้าขายได้เวลา สามพันเนี่ยอยู่เราไปซื้อ ad
ใช้ไม่ได้
เออ
มันหมดสิทธิ์อยู่แล้วตั้งตั้งแต่เริ่มต้น
ทำงาน สามเดือนนะครับซื้อแอดได้วันเดียว
ใช่ซื้อ ad ได้รอบเดียว ใช่ไหมครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เลยพอดีตอนนั้นเนี่ยผมก็เลยมองเห็นพวกสื่อครับโซเชียลเน็ตเวิร์กกำลังมา ซึ่งตอนนั้นประเทศไทยเพิ่งเริ่มใช้ตัวไฮตัวไฮไฟ
โอ้ยุค
ไฮไฟ
คือ
นั้นเลยนะ
อ๋อ
ยุคนั้นเนี่ยคือคนไทยใช้เยอะมาก แต่ว่าตัว Facebook เนี่ยคือส่วนใหญ่คนใช้เนี่ยก็จะเป็นพวกกลุ่มคนที่เรียนอยู่เมืองนอก
อืม
ใช่ไหมครับ ก็เป็นพวกเด็กนอกกลับมาแล้วเขามีเพื่อนอยู่เมืองไทย ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยตอนที่เขาเดินทางกลับมาเมืองไทยเนี่ยเขาจะมาเที่ยวชะอำหัวหินใกล้ๆ ใช่ไหมครับซึ่งตอนนั้นผมก็เริ่มนำตัว
อืม
Facebook มาใช้แล้วเสร็จแล้วเราก็มองถึงว่าตัว YouTube ตัวตัวเช็คอินผ่านทางอย่าง Foursquare
ครับ
ครับแล้วเราใช้ Flickr แล้วเราใช้แบบทุกอย่างที่คนไทยเขานิยมใช้อย่างเช่น คิว อาร์ Code บี บี Pin อะไรพวกนั้นนะ
โอ้โห
ใช้ทุกอย่าง
ครับ
คือปกติคนก็บอกว่าใช้ใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กก็คิดถึง
ใช้
Facebook คิดถึงทำเว็บไซต์
ครับ ครับ
นี่เอาทุกทางเลย
ครับก็คือตอนนั้นเราก็พยายามคัดเรื่องเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยทางผมเนี่ยก็ไปได้แรงบันดาลใจมาจากประธานาธิบดีโอบามาตอนนั้นเขาเนี่ยกำลังมาเริ่มเลือกตั้งหาเสียงสมัยแรกครับแล้วตอนนั้นที่โอบามาเนี่ยตอนที่เขาเริ่มเลือกตั้งเนี่ยก็คือเขาครับจะบอกเลยว่าเขาเนี่ยมาทางออนไลน์โดยเฉพาะ
โซเชียลเน็ตเวิร์ก
ยุคยุคนั้นยุคแรกแล้วผมเนี่ยก็ลองเข้าเว็บเขาดู แล้วผมเนี่ยเข้าไปสแกนดูก็คือสรุปว่าเขาเนี่ยใช้อะครับเป็นแบบร้อยๆอย่างอะครับ
อืม
ซึ่งแบบโซเชียลเน็ตเวิร์กในโลกคือเขาใช้ทั้งหมดแต่ว่าผมเนี่ยไปจับ trick ได้ว่าคือเขาเป็นข้อมูลชุดเดียวกันทั้งหมด แต่ว่าข้อมูลเนี่ยเชื่อมโยงหากัน ซึ่งตรงนี้ตอนผมมองเห็นแล้วปุ๊บผมเนี่ยก็เลยเอามาจำลองใช้
อืม
ก็เลยเราลองเอามาจำลองใช้กับธุรกิจดู ซึ่งตรงนี้เนี่ยกลุ่มลูกค้ากลุ่มแรกๆที่มาเนี่ยส่วนใหญ่เขาเห็นแบบตัวภาพอาหารมาเห็นแบบอะไรพวกนี้ ซึ่งลูกค้าเข้ามาทดลองกิน
แล้วแล้วจุดคอนเทนต์เดียวกันที่ที่ใช้เป็นเป็นแรงดึงดูดนี่ใช้ใช้ตรงไหนครับวิธีทำก๋วยเตี๋ยวหรือว่าความน่ากินของ
จาก ครับ ครับ ก็คือ ครับ ก็คือตรงนี้เนี่ยของเราก็กับตรงนี้วิธีตลาดเราพร้อมแล้วใช่ไหมครับครั้งนี้เนี่ยวิธีหลังบ้านเราเนี่ยก็คือของเราเนี่ยก็ต้องมาออกแบบผลิตภัณฑ์เราใหม่ทั้งหมด
ครับ
อย่างเช่นก๋วยเตี๋ยวอย่างเมื่อก่อนเนี่ยครับถ้าเราเนี่ยก็จะเห็นก๋วยเตี๋ยวชามธรรมดาตะเกียบเก่าๆร้านแบบซอมๆนิดนึงถึง
อืม อ่าครับครับ
ใส่กระป๋องเลยตะเกียบใส่กระป๋อง
แบบเนี่ย ถึงแบบเนี่ยจะเป็นร้านแบบดังอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับแต่ว่าตรงนี้ของเราก็มาแบบ
ครับ
survey ตลาดกรุงเทพตามโรงแรมตามแบบแหล่งดังๆเนี่ยครับคือเราควรจะเปลี่ยนจานชามใหม่ แล้วเราควรออกแบบหน้าตาอาหารใหม่ทำให้ลูกค้าเห็นแล้วเนี่ยลูกค้าเขาอยากถ่ายรูป อันนี้เนี่ยเป็นประเด็นที่สำคัญสองเนี่ยของเราเนี่ยก็เริ่มความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆ
อืม
ครับ
ของเราของทางเราเนี่ยก็คิดค้นเมนูบะหมี่ นี่ไข่เจียวกันเชียงปูล่าด้วยซอสน้ำตาลโตนดซึ่งเนี่ยจะเป็นเมนูครับ
อ๋อคือเน้นเน้นมันเป็นเป็นเมนูใหม่ๆแบบแบบที่ที่ที่ไม่ได้ที่เขาไม่ได้ขาย
เมนูใหม่ๆครับ
คือคือพูดง่ายๆว่า
ทั่วไป
ใช่ครับก็คือคิดค้นมา
หน้าบ้านเนี่ย Facebook
ครับ
ดูน่าสนใจแล้วไปเจอเมนูแบบนี้ใครก็ต้องลองแหละคุณแพท
ฮะ ใช่ครับครับแล้วเสร็จแล้วเนี่ยคือแล้วเราก็คิดค้นพวกร้านหน้าเนี่ยเย็นตาโฟขึ้นมาคิดค้นพวก
เออ
ราดหน้าเย็นตาโฟ
ครับเป็นแบบเมนู mix กันครับ <laughs> แล้วมันก็จะมีครับผมพวกเมนูแบบไอเดียอย่างเงี้ยต่างๆขึ้นมามากมายเสร็จแล้วทางเรื่องสินค้าเราพร้อมเสร็จแล้วทางเราเนี่ยก็มาดูเรื่องบริการซึ่งที่ร้านเราก็จะมีสโลแกนว่าหน้าไม่งอรอไม่นานครับผม
อืม
อืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยคือของเราก็ ตอนที่สมัยที่ผมไป <coughs> ไปทานร้านไปทานร้านดังๆเนี่ยครับส่วนใหญ่เนี่ยรอนานเจ้า
รอนานมาก ใช่ใช่ใช่
คือพนักงานเนี่ยบางทีเขาอาจทำงานเหนืออาจดูแลไม่ดีแต่ว่าตรงนี้คือเราก็จับพนักงานมา train ใหม่ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ถ้าเรามีเรื่องสินค้าพร้อมเรามีเรื่องบริการพร้อมคือตรงนี้มันก็ควบคู่เนี่ยกับตลาดได้ดีตรงนี้มันก็ทำให้เติบโต
ครับ ตรงนี้
ได้ขึ้น
น่าสนใจนะครับเพราะว่า
ครับ
แรกเริ่มเดิมทีเลยเราทำโรงงานมาก่อนแน่นอนรายได้ต้องเยอะมากมาทำร้านก๋วยเตี๋ยวรายได้วันหนึ่งไม่น่าจะเกิน สามพัน บาท ห้าพัน บาทท่านผู้ชมแต่ว่าพอมีการเปลี่ยนรูปแบบร้านทำโฆษณาผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับทำยังไงแล้วไปสิ้นสุดตรงไหนสุดท้ายแล้วผลตอบรับเป็นยังไงครับพักกันสักครู่หนึ่งก่อนครับ ท่านผู้ชมครับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการแกะรอยหยักสมองครับเมื่อสักครู่คุณแพทเราเริ่มกันไปจากว่าคุณแม่จะมาทำร้านก๋วยเตี๋ยวอยากทำ
เออ
แต่รายได้วันหนึ่ง สามพัน บาท ห้าพัน บาทก็เลยบอกแหมยังไงทำได้แต่ขอดูคอนเซปต์หน่อยนะครับ
อืม แล้วคอนเซปต์ที่ว่านั้นน่ะมันมันเป็นยังไงครับทำไมมันถึงเออมัน
มัน work ไหมมัน work ไหมเออ
ครับ
มันยังไงบ้าง
จากที่เราเตรียมคอนเซปต์มาแล้วครับทั้งในปีแรกที่เราเริ่มทำอะครับวันแรกเนี่ยเราขายได้ประมาณเจ็ดร้อยบาทครับ
โอ้น้อยกว่าที่
ฮะ
ก็คือ
ตั้งเป้าไว้ สามพัน
วันที่วันที่เปิดร้านวันแรกครับเจ็ดร้อยบาทก็คือแบบมองหน้าแล้วครับว่าแบบ
ครับ
จะไหวเหรอ <laughs> จะ
คือเราทำทำโรงงานมาทำทั้งวันเลยวันนี้ร้านก๋วยเตี๋ยววันแรกเหนื่อยมากเจ็ดร้อย
ใช่
เจ็ดร้อยบาท
พนักงานห้าคนเฉพาะเนี้ยค่าแรงพนักงานก็หมดแล้ว
ไม่คุ้มละ
เฉพาะค่าเช่าอะไรก็ไม่คุ้มเลยใช่ไหมครับ
นะครับ เอ๊ะแต่ราคาก๋วยเตี๋ยวตั้งแพงกว่าร้านก๋วยเตี๋ยวปกติไหมครับ
ก็ ตรงนี้เนี่ยคือเราก็พยายามคัดของที่ดีกว่าคือตรงนี้เราก็ขายในเรื่องอะไรพรีเมียมขึ้นมาอีกนิดนึงจากที่เพชรสมัยนั้นเขาขายยี่สิบห้าเราขายสามสิบ
พรีเมียม ครับ
สามสิบห้าอย่างเงี้ยครับก็คือมันผิดได้แค่นิดหน่อยเพราะก๋วยเตี๋ยวมันเป็นสินค้าเปรียบเทียบว่าสินค้าร้านก๋วยเตี๋ยวในเพชรเนี่ยมันจะมีร้านดังๆอยู่เป็นสิบ
อืม
สิบร้าน
ครับ
แล้วในเขตเนี่ยอำเภอเมืองเนี่ยมันจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่เป็นร้อยๆร้านเลยครับผมซึ่งตรงนี้เราก็ต้องดูตลาดเอาให้มันแบบขึ้นมาอีกนิดนึงเอาให้ไม่หนีมากเสร็จแล้วในปีแรกที่ทำเนี่ยเรามีที่นั่งอยู่ที่ยี่สิบห้าที่นั่งแล้วตอนขึ้นครับผมปีที่สองหลัง
อือหือ
นี่จะเรามาใช้สื่อพวกนี้ครับที่นั่งก็เพิ่มมาเป็นเจ็ดสิบที่นั่ง
อ๋อ
เจ็ดสิบที่นั่งครับ
ส่วน ส่วนนี้ขึ้นขึ้นมาที่ปีที่สามขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบที่นั่ง
โอ้
ขึ้นปีที่สี่ขึ้นมาเป็นสองร้อยห้าสิบที่นั่งแล้วอีกเนี่ยสามเดือนถัดมาก็ขยายสาขาสองซึ่งสาขาสองสามารถนี่จะรองรับได้อยู่ที่เจ็ดร้อยที่นั่ง
โอ้โห
ตอนนี้เนี่ยครับสองร้านสามารถรองรับลูกค้าได้ที่เก้าร้อยที่นั่งครับ
จาก ยี่สิบห้า ที่นั่ง
ครับ
เป็นเก้าร้อยที่นั่ง
ครับ
นะครับ
นี่คือจากผลจากโซเชียลมีเดียมันทวีได้ขนาดนี้
ไม่ดีถ้าเอาคนจากในจังหวัดเพชรบุรีมามากินทั้งหมดเนี่ยรายได้อาจจะไม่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 พอนะ
โอ้ ขนาดนี้
ครับ
ถูกไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่าคือคนเนี่ยรายได้เฉลี่ยมันจำกัดใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าคนเพชรมากินเนี่ยคือส่วนใหญ่เขาก็จะมาทานเพราะเขาเนี่ยคิดว่าเราเนี่ยจะอยู่ใกล้ๆ
อืม
อืม
คือเขาจะมาทานแบบแค่ชามเดียวเดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่แต่ว่าอย่างพวกนักท่องเที่ยวที่ผมมาไว้เนี่ยคือ
จัดเต็ม
ทางที่เราไปมองเนี่ยถึงกลุ่มนี้เพราะรายได้เฉลี่ยต่อหัวมันสูงไงครับเพราะตอนที่เขามาเฮ้ย
อืม
นานๆทีเรามาทีไอ้นูนสั่งนี่สั่งนี่สั่งแล้วเสร็จแล้วเทคนิคการกระตุ้นเมนูของเราเนี่ยอย่างที่ร้านเราก็เป็นยุคแรกที่ทางเราจะใช้ตัว iPad ทั้งในการแบบแนะนำสินค้าลูกค้า
อ๋อ
ตอนนั้นเนี่ย iPad เป็น
คือมีมี iPad ไปแล้วก็คุณไปสไลด์ที่โต๊ะเลย
iPad
ใช่ครับก็จะมีคนแนะนำแล้วอย่างวิธีครับการเสิร์ฟของที่ร้านเนี่ยอย่างที่ร้านเราก็จะสอนเด็กเสิร์ฟเลยว่าตอนที่ถือครับถาดอาหารตอนเสิร์ฟเนี่ยก็คือเราเนี่ยต้องถือระดับเข็มขัดแล้วตอนถ้าลูกค้าเนี่ยเราไปเดินผ่านโต๊ะอย่างเงี้ยครับลูกค้าเหลียวเนี่ยปุ๊บคือเราให้ slow motion นิดนึงเพราะลูกค้าเนี่ยเขาเนี่ยจะได้เห็นเต็มๆหน่อย
อ๋อ ใช่
ครับ
เวลาไปทานข้าวไงคุณแพท เราจะเหลือบดูโต๊ะข้างๆ
จะเหลือบดูว่า
อ๋อ
สั่ง
ตัวข้างสั่งอะไร
กินอะไร
อะไร เออ
แล้ว
โอ้โ
โอ้โห
เนี่ย
ห
แล้วเสร็จแล้วครับก็คือตอนนี้เสิร์ฟครับลงโต๊ะเนี่ยก็คือบอกเลยพนักงานว่าคุณเนี่ยช่วยพูดชื่อเมนูดังๆเพราะว่าโต๊ะข้างๆเขาฟังอยู่แล้วเสร็จแล้วตอนเราพูดอย่างนี้ปุ๊บโต๊ะข้างๆก็สั่งตามตรงนี้รายได้มันก็เฉลี่ยขึ้นมา
อ๋อ โอ้
แล้วอีกนิดนึงก็คือที่ร้านเราเนี่ยก็จะเปิดเพลงใช่ไหมครับก็คือจะเปิดใน เอ็มวี
ร้านก๋วยเตี๋ยวเปิดเพลง
ครับ ก็คือ อย่าง ลูกค้าครับที่มาครับที่ร้านเนี่ยส่วนใหญ่จะมาถ่ายรูปเยอะมากซึ่งรูปเนี่ยทุกวันนี้เรารวมได้เป็นหมื่นๆรูปนะครับแล้วตัวรูปพวกนี้เนี่ยทางเราเนี่ยจะจัดทำเนี่ย
อืม
เอ็ม วี ที่ร้านก็คือรวมรูปลูกค้าเอามาเปิดที่ทีวีที่ร้าน
อื้อฮือ
แล้วเปิดเนี่ยสลับกับอย่างพวก เอ็ม วี ครับเกาหลีเพราะว่า เอ็ม วี เกาหลีเนี่ยตอนถ้าผู้ชายมาเนี่ยโดยสถิติแล้วเนี่ยผู้อย่างผู้ชายจะหงุดหงิดง่ายกว่าผู้หญิง
อืม
ก็คือถ้าจะต้องมานั่งรออาหารใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้มาเห็นเนี่ย
โอ๊ยถ้าต้องรอขนาดนี้ไปจ่ายตังค์ไปกินร้านอื่นดีกว่า
แต่ว่าตอนเห็นเนี่ย
เออ
Girls' Gen มาเห็นแล้วเนี่ยขายาวๆปุ๊บรู้สึกอารมณ์ดี
โอ้โฮ
โอ้โห
ใช่ไหมครับ
คือคือใช่เพราะผู้ชายส่วนใหญ่ ถ้าเราไปเจอร้านอาหาร โอ๊ย จะต้องจ่ายเงินแล้วรอนานไปกินร้านอื่น
ต้องละ ใช่ครับ
พอดู Girls' Gen อารมณ์เย็นเลย
เออ
แล้วผู้หญิงเนี่ยครับก็จะดูพวกบิ๊กแบงจะดูพวกอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วอีกอย่างที่ ทุกคนเนี่ยจะถามว่าทำไมเนี่ยครับผมที่ร้านถึงเนี่ยมาเปิดเพลงเกาหลี เพราะจริงๆเพลงเกาหลีถ้าเราลองสังเกตดูแล้วเนี่ยตัวเพลงเกาหลี จะเป็นจังหวะเร็วทั้งนั้นใช่ไหมครับซึ่งตรงนี้มันจะส่งผลให้จังหวะครับการกินเนี่ยเร็วขึ้น
อืมๆ
ลูกค้า turn เร็วขึ้น
โอ้โฮ
ใช่ครับ แล้วตอนที่ช่วง
นี่นี่คุณไอซ์คิดขนาดนี้เลยเหรอครับ
ครับ
คิดทุกเม็ด
เพราะตอนที่ตอนช่วงเที่ยงเนี่ยครับคือถ้าลูกค้าไม่ยืนรอเนี่ยคือเราจะเปิดเสียงดังขึ้นอีกนิดนึงเพราะมันเป็นการเร่งรอบได้ครับ
อืม
แต่ว่าตรงนี้มันเนี่ยเป็นวิธีที่แนบเนียนที่ลูกค้าเขาจะไม่รู้สึกว่าเขาโดนเร่งอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อืม
แล้วไอ้ตัวนี้เนี่ยจะเป็นผลงานเนี่ยวิจัยรองรับมาแล้วว่าอันเนี้ยเขาวิจัยมาแล้วคือมันเป็น
อ๋อคือไม่ได้คิดเองเออเองนะ
เรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆ ครับผม
มีผลวิจัย
ครับซึ่งนี้เราก็พยายามใส่ทริคใส่เทคนิคการดูแลลูกค้าการดูแลพนักงานอะไรอย่างเงี้ยครับเอาเข้าไป ซึ่งทำให้ร้านเราแบบเป็นที่ประทับใจจากลูกค้ามาเนี่ยที่ร้านปุ๊บเนี่ยลูกค้าตอนมาครั้งแรกเขาเนี่ยมาเป็นลูกค้า แต่ว่าตอนเขามาเนี่ยครั้งที่สองเขาเนี่ยรู้สึกเฮ้ยร้านนี้เป็นร้านคนรู้จักละตอนเขามาครั้งที่สามเฮ้ยร้านนี้เป็นร้านเพื่อนละตอน
อืม
ครั้งแรกมาครั้งที่สี่ตอนเขาไปชวนพวกเพื่อนๆมาเฮ้ยต้องแวะว่ะร้านนี้อย่างเงี้ยครับ
อืม
โอ้โหฟังดูจาก
ผม แล้ว
ถ้าไม่ทำอะไรก็คงได้ยอดขายประมาณ สามพัน บาท
เจ็ดร้อย บาทในวันแรก
อาเจ็ดร้อยบาทวันแรกแต่พอทำอะไรแล้วตอนนี้ยอดขายเป็นไงบ้างครับ
ครับยอดขายก็ถือว่าเติบโตได้ดีเลยครับผมครับก็ได้ก็ได้เป็นหลักแสนครับ
ครับ หลักแสน
ครับผม
ต่อไงครับ ต่อเดือน ต่อปี
ต่อวัน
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 ครับผม
จากวันแรกจินตนาการว่า สามพัน บาท ยี่สิบห้า โต๊ะ ตอนที่ เก้าร้อย โต๊ะยอดขายหลักแสน
ครับ ครับ
แต่ว่าจริงๆ คือต้องมีความละเอียด
ครับ
ของ
อืม
ตรงนี้นี่กว่าจะได้เป็นที่มาแนวคิด คุณไอซ์เริ่มจากยังไงครับ อยู่ๆ เฮ้ย อันนั้นดี อันนี้ดี เราเลือกยังไงที่จะเอาอะไรเข้าร้านเรา
คือตรงนี้เนี่ยคือเราก็เก้าอี้ที่ร้านทุกตัวครับคือผมเนี่ยไปนั่งหมดแล้วผมนั่งทุกมุมแล้วผมก็จะดูว่าถ้าลูกค้านั่งมุมนี้เวลานี้ลูกค้าจะมองเห็นอะไรพนักงานเดินมาทางไหนอะไรอย่างคือเราก็ต้องแบบแทนตัวเราไปเป็นลูกค้าเพราะว่าบางทีเนี่ยเจ้าของร้านบางร้านเนี่ยคุณมีร้านใหญ่โตแต่ว่า
อืม ไม่ได้ใส่ใจ
เออ
ที่ร้านคุณไม่เคยนั่งเนี่ยเก้าอี้เดียวกับที่ลูกค้าเอาเงินมาจ่ายเอาให้คุณเลยใช่ไหมครับตรงนี้เราต้องแทนตัวเป็นลูกค้าแล้วเราก็ต้องทำอย่างสม่ำเสมอตรงนี้ทำให้เราแบบเฮ้ยอย่างนี้เราน่าจะแก้ตรงนี้เฮ้ยพนักงานตรงนี้ไม่เรียบร้อยตรงนี้วางของไม่เรียบร้อยตรงนี้เราจะแก้ไขปัญหาได้ทุกวันครับปัญหาเนี่ยมันเนี่ยเหมือนเหมือนเนี่ยกับดอกเบี้ยครับ ถ้าคุณยิ่งปล่อยทิ้งไว้เนี่ย ก็คือดอกเบี้ยมันก็ยิ่งเพิ่มมากยิ่งขึ้นใช่ไหมครับแล้วปัญหาเนี่ยส่วนใหญ่ธุรกิจทุกอย่างเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องเดิมๆเรื่องเดียวกันทุกคนเนี่ยเปิดมาเจอปัญหาเรื่องคนปัญหาเงินทุนปัญหาเรื่องแรงปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายสูงลดต้นทุนในนู่นทุกคนมีปัญหาเรื่องเดียวกันทั้งหมด แต่ว่าตรงนี้เนี่ยถ้าเราเนี่ยสามารถค่อยๆเนี่ยแก้ครับปัญหาได้ทีละอย่างทีละอย่างคืออัตราครับการแข่งขันเราจะรวดเร็วยิ่งขึ้นมันจะเข้มแข็งยิ่งขึ้นครับทั้งทั้งครับเมื่อเปรียบเทียบกับคนที่แข่ง อยู่กับเราครับ
ครับ คุณแพทฟังดูแล้ว นี่เป็นรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่ทำให้ร้าน Jek Meng ขึ้นมาเหนือโดดเด่นกว่าคู่แข่งอื่น ๆ แต่ว่าเรื่องโซเชียลเน็ตเวิร์กยังไม่ทิ้งนะ
อืม
เพราะว่าฟังแบบนี้แล้วการใช้เทคนิคการใช้ของเขาเนี่ยต้องไม่เหมือนใครด้วยครับ
ครับ
ใครอยากรู้ครับว่าทำธุรกิจครับใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กในการโฆษณาทำยังไง เขามีเคล็ดลับยังไงครับ พักกันสักครู่แล้วกลับมาพบกันครับ พบกับช่วงสุดท้ายของรายการแกะรอยหยักสมองนะครับ เมื่อกี้เราพูดถึงตัวร้านพูดถึงเมนูมาแล้วคุณแพท แต่ดูเหมือนว่าความละเอียดอ่อนเรื่องเล็กๆ น้อยๆแบบนี้ เขามาใช้กับโซเชียลเน็ตเวิร์กด้วยหรือเปล่านะครับ
โอ้โหตรงนี้น่าสนใจมาก
ครับ
ต้องถามว่าใช้ยังไงบ้าง
ครับ คือตัวการเนี้ยใช้พวกสื่อเนี่ยโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยคือตรงเนี้ยธุรกิจเนี่ยทุกวันเนี้ยหลายหลายคนก็บอกว่าเขาใช้ แต่ว่าเขาขาดอย่างหนึ่งเขายังขาดความต่อเนื่องที่ใช้
อืม
คือทุกคนเขาบอกว่าใช้หมดเปิดเพจมาไปทำไปเปิด account นู้น account นี้ แต่ว่าลูกค้าตอนเข้ามาดูปุ๊บข้อมูลมันตายอะครับ
อืม
ข้อมูลมันนิ่ง คือตรงนี้เนี่ยมันเป็นจุด ตรงนี้มันจะเป็นตัวจุดสำคัญนะครับ
อืม
สองเนี่ยตัวหลังจากที่เราเนี่ยจะมีการใส่ข้อมูลอย่างต่อเนื่องแล้วเนี่ยคือถ้าเราเนี่ยมาเป็นธุรกิจเนี่ยคือเราบอกเลยว่าเราขายของ คือเราเนี่ยเป็นสไตล์นี้ เพราะส่วนใหญ่เนี่ยพวกแฟนเพจแบรนด์ต่างๆเนี่ยจะชอบโพสต์คำคม
อืม
จะชอบโพสต์ว่าวันนี้เช้ารถติดรีบตื่น แต่เช้าวันนี้ฝนตก ซึ่งคุณโพสต์อย่างเงี้ยต่อไปเรื่อยๆ คือลูกค้าครับก็เข้ามากดไลค์เยอะ ตัวยอดไลค์อ่ะเพิ่มครับ แต่คุณขายของไม่ได้ แต่ว่าถ้าวันไหนเนี่ยคุณเนี่ยไปโพสต์พวกสไตล์นี้มาตลอดแล้วอยู่ๆเนี่ยคุณมาโพสต์เรื่องสินค้าปุ๊บ
อ๋อ
ลูกค้าเนี่ยเขาจะแบบเฮ้ยขายของนี่ว่ะ
อ้าว
อะไรดีกว่า
แต่เราตั้งใจขายของอยู่ตั้งแต่แรกแล้วนี่
ใช่ใช่แต่ว่าดังนั้นเนี่ยคือถ้าเราเนี่ยเป็นธุรกิจเนี่ยคือเราบอกเลยครับว่าเราขายของใช่ครับก็คือเราเนี่ยทำให้มันสม่ำเสมอคือลูกค้าครับที่เข้ามากดไลค์แฟนเพจกด
อืม บอกได้เริ่มต้นเลย
follow เราเนี่ยก็คือเขาจะได้รู้เลยว่าเราสไตล์นี้แล้วเขาเนี่ยจะรับเราได้ตั้งแต่ต้นเหมือนเหมือนว่าเราจีบสาวอะครับ
เออ
ตอนแรกคือเราโอ้ยเราแบบรับได้ทุกอย่างแต่พอถึงเวลาเป็นแฟนแล้วปุ๊บ
อ๋อ
ก็ยัง
ไม่เห็นเหมือนตอนจีบเลย
ใช่ไหมครับ ไม่เห็นเหมือนตอนจีบเลยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเราบอกเลยครับว่าเราทำอย่างนี้แล้วเทคนิคอย่างพวกเวลาครับการโพสต์อย่างอาหารเนี่ย
เออนะ ครับ
ธุรกิจอาหารนะครับก็คืออย่างที่ร้านเราเนี่ยคือจะคำนวณเวลาคือร้านเราลูกค้าครับส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ที่กรุงเทพใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยคือเราว่าเป็นการสร้างการรับรู้ไปเรื่อยๆเพราะแล้วถ้าลูกค้ามาผ่านเพชรบุรีชะอำหัวหินเนี่ยเขาจะนึกถึงเราเป็นแบรนด์แรกๆซึ่งตรงนี้เป็นโอกาสในการขาย
อืม
การที่โพสต์เนี่ยอย่างกรุงเทพเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยอาหารเดี๋ยวเขาเนี่ยจะโพสต์ช่วงเที่ยงถึงบ่ายโมงกันใช่ไหมครับแต่ว่าจริงๆแล้วเวลานั้นเนี่ยมันจะเป็นเวลาที่ผิดครับเพราะว่าตอนที่คุณโพสต์อย่างนั้นเนี่ยทุกคนตอนเที่ยงปุ๊บทุกคนก็เดินไปกินข้าวเรียบร้อยแล้ว
อืมๆ ใช่
กินไปแล้ว
ใช่ดังนั้นเวลาที่ดีเนี่ยคือคุณควรโพสต์ สิบเอ็ดโมงเพราะว่าพนักงานคนที่ทำงานออฟฟิศคนทำงานบริษัทหรือว่าคนทำงานทุกที่ก็ตามแต่เนี่ย สิบเอ็ดโมงปุ๊บ สิบเอ็ดโมงครึ่งคือเขาจะหยิบโทรศัพท์เขาจะเปิด Facebook มาดูว่าเฮ้ยวันนี้เดี๋ยวเพื่อนเราไปไหนกันวันนี้เพื่อน
ทานอะไรดี
อ๋อ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยโอกาสในการเห็นเนี่ยวิวเนี่ยคือมันเนี่ยจะเห็นโอกาสเห็นที่สูงครับซึ่งตรงนี้เป็นการต่อเนื่องของแบรนด์ไป
อืม
หลังจากแล้วเสร็จแล้วเนี่ยคือเราก็ผนวกข้อมูลที่ทำเนี่ยเอามาเชื่อมโยงใส่ Facebook Twitter ตรงนี้เนี่ยมันทำให้ได้ฐานแล้วระดับหนึ่งแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญเนี่ยคือทางเราจะต้องดึงนะครับผมลูกค้าเราจริงๆเนี่ยเอาเข้าให้เนี่ยมาอยู่ในแฟนเพจเราซึ่งที่ร้านเราเนี่ยก็ตอนที่ลูกค้าทานข้าวเสร็จเรียบร้อยเช็คบิลเก็บเงินแล้วเนี่ยคือทางร้านเราก็จะมีเนี่ยตัวใบคอมเมนต์ไปให้ลูกค้าจะกรอกชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์วันเกิดสถานที่ทำงานอะไรเงี้ยครับอีเมล Facebook Twitter เสร็จแล้วทุกๆเย็นนะครับที่ร้านเราเนี่ยก็เนี่ยจะส่ง message เอาเข้าไปหาลูกค้าไปขอบคุณทุกวัน
หือ
โอ้โฮ
ซึ่งโทรศัพท์ส่วนใหญ่ทุกวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะใช้สมาร์ทโฟนอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ซึ่งตอน message ไปปุ๊บคือเราก็เขียนว่าขอขอบคุณที่มาใช้บริการและเมื่อเราดูแลไม่ทั่วถึงทางเราเนี่ยต้องกราบขออภัยมาณที่นี้อะไรอย่างเงี้ยครับคือไอ้ตัวข้อความก็จะปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ตามช่วงเวลาเสร็จแล้วเนี่ยตรงท้ายตรงท้ายเนี่ยคือทางเราก็จะใส่ลิงก์
อืม
Facebook Twitter ตัว Instagram ไว้
แล้วเขาก็กลับมาคลิก คลิกไลก์เรา
เสร็จแล้วถ้าลูกค้าเขาได้ปุ๊บเฮ้ยถ้าเขา happy ปุ๊บเขาก็จะกดคลิก
อื
เข้า
ม
อืม
มาเขาเป็นแฟนเพจเราซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นวิธีการที่ถูกต้องที่ทางเราเนี่ยจะได้กลุ่มลูกค้าจริงๆเราเอาเข้ามาอยู่ในเพจเรา
โอ้โฮ น่าสนใจมาก
โอ้
ซึ่งทุกวันนี้เนี่ยประวัติลูกค้าตรงนี้ที่ร้านเราสามารถรวมรวบรวมได้อยู่ประมาณ
ครับ
เจ็ดหมื่น ราย
เจ็ดหมื่นราย
โอ้โฮ
เจ็ดหมื่น รายครับ
โอ้โฮ
คือทุกคนทำ Social Network ก็บอกว่า ใครกดไลค์เยอะ ใครกดแชร์กันเยอะเนี่ย success
ครับ
แต่อาจจะ success ไม่ได้แปลมาเป็นรายได้ก็ได้
แต่นี่แปลงเป็นรายได้ได้
ครับ ครับ
โอ้โฮ
มี มีเทคนิคอื่นอีกไหมครับ?
แล้วอันนี้เนี่ยที่มันเด็ดยิ่งขึ้นไปอีกเนี่ยตอนที่ทางเราส่ง
เออ
message หาเขาแล้วใช่ไหมครับสมมติถ้าลูกค้าเนี่ยเขา save เบอร์เราลงเครื่องปุ๊บ contact เราก็จะไปโผล่ใน WhatsApp ไปโผล่ใน ไลน์ ก็เป็น contact เราอีกกลุ่มหนึ่งขึ้นมาครับผมลูกค้าสามารถมาพูดคุยส่งส่งรูปมาให้เราตอนนี้เอาตอนที่เขาเนี่ยมาทานข้าวที่ร้านคือที่ร้านสาขาที่ร้านสาขาแรกตรงเขาวังเนี่ยคือของเราจะตกแต่งร้านคือไม่ว่าเป็นเมนูไม่ว่าเนี่ยจะเป็นตัวกล่องตะเกียบ
อือฮึ โอ้โฮ
ฉากร้านอะไรเงี้ยไม่ว่าคุณจะถ่ายรูปมุมไหนเนี่ย
จะสวยหมด
คุณนี่ก็จะติดโลโก้ร้านเราไปด้วย
อื้อ
ติดหมดโอ้
ครับ
ฮือ
โห
เพราะว่าปัญหาเนี่ยตอนที่คุณไปโพสต์รูปข้างในอย่างสื่อโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยเจ้าของร้านเนี่ย สมมติถ้าเข้าไปดูครับคือรู้แล้วร้านนี้แต่ว่าคือพวกเพื่อนๆเขามาถามเนี่ยไปกินร้านไหนแต่ว่าเจ้าของภาพเนี่ยส่วนน้อยมากที่แบบที่แบบว่าจะมาตอบให้ว่าไปกินร้านนี้
อืม
ส่วนใหญ่ไม่ได้ตอบอืม
ตรงนี้ ส่วนใหญ่ไม่ได้ตอบแต่ว่าตอนที่เขาโพสต์ปุ๊บคือคนอื่นสามารถจะดูรู้ได้เลยว่าร้านเราสไตล์ร้านเราเป็นเส้นสีขาวดำอะไรอย่างเงี้ยครับตรงนี้เรา
อืม
อืม
ก็แทรกไปในเทคนิคการ
งั้นถามนิดนึงว่าใช้คนทำคอนเทนต์กี่คนนะครับอย่างเงี้ย
คือตรงนี้ตอนเริ่มแรกเนี่ยคือผมทำอยู่กับน้องชายครับผมแล้วตอนนี้ก็มีคนมาช่วยอีกคนสองคนครับผมครับ
อ๋อ อ๋อ โอ้โห
เป็นการบริหารคอนเทนต์ที่ต้องเรียกว่าประสบความสำเร็จจริงๆนะครับจากเป้าหมายท่านผู้ชมครับวันหนึ่ง
เยี่ยมยอด ครับ
สามพัน บาท ห้าพัน บาท ขายวันแรกได้เจ็ดร้อยแต่จากความสนใจครับเรื่องเล็กๆน้อยๆที่มีความแตกต่างกันนะตรงนี้ครับร้าน Jek Meng โดดเด่นครับตรงนี้เองไม่ว่าจะเป็นประตูหน้าบางคนบอกว่าทำโซเชียลเน็ตเวิร์กดีคนจะเข้าร้านเยอะอาจจะไม่จริงก็ได้แต่จากการใส่ใจครับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆตรงนี้เองนี่เองครับทำให้ Jek Meng โดดเด่นมากกว่าร้านก๋วยเตี๋ยวในพื้นที่เดียวกันครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณไอซ์มากนะครับที่มาแชร์ข้อมูลแบบได้ประโยชน์เลยใครที่ทำธุรกิจโซเชียลผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับต้องขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับยินดีเลยครับสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ท่านผู้ชมครับแม้วันนี้อยากได้สักสามชั่วโมงนะครับแต่หมดเวลาจริงๆครับแกะรอยหยักสมองต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ